หลวงนะครับ ตุ้งนายเพียงทำไรอ่ะ ผมเป็นนายหนังครับไอ้ซ่า ไอ้ซ่า นายหนังลุงอ่ะครับฮะนายหนังลุง ตุ้งเรื่องนี้ไหมอ่ะ ใช่ครับเว้ยหลับจะคืนพอดีว่าบนไม่นั่งเลยยังไม่ได้แกม้อยอ่ะ ไปลูกไปแกม้อยให้ ใจมันยุกคือครับ ที่ว่านั่งยางออกใจ แกเลยแก พอดีว่าผมไม่นั่งแล้วว่าให้ไปแกม้อยให้นั่งนี้มันจะไกลร้อยนี่ครับให้ร้อยไม่ร้อยก็ให้ม้อยว่าขาด เดี๋ยวก่อยโคนนะเลยครับ นายเพลงเล็กนั่งกับอ๋อเล็กมาได้พี่เรามาก็จะได้เลยครับอ๋อดีเดี๋ยวว่าดับจะคืนทุกโลเลยเป็นไรผมผู้จัดการนั่งเก่ง เป็นไรวะผู้จัดการนั่งเก่ง ไก่ตัวหลับนั่งเก่งตัวมันเด็กผมเป็น นี่ครับ ได้กี่ไส้เดียวเดือนหนึ่งเลือดเดียว ไม่ไก่ตัวเลย นี่หันได้กี่คืนนะเดือนกี่คืนนะ มันนับยากกว่าเดือนกี่คืนคือมัน3 เดือน 2 คืน นะครับบอกว่าเดือนนู้นไม่ได้
กูจะไปฆ่าคนอ่ะ ยอดทองไปกับกูวันนี้อ่ะ ยอดทองจะต้องไปฆ่าคนด้วย
ไอ้ยะ ตอนนั้นผมไม่ฆ่าคนนะครับ
ถูกต้อง มึงขี้ขลาดใช่ไหม มึงไม่สู้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่าคือมัน คือไม่อั้น เหมือนกันเนี่ย
มึงไม่สู้คนนี่มึงอายเขาไหม กูขอถามหน่อยสมมติว่ามึงไปนั่งในตลาดแห่งหนึ่งแล้วมีเด็กวัยรุ่นวิ่งมาจากไหนไม่รู้มาเตะหน้ามึงมึงทำไง
ล้มครับ ต่อหมายเลยเฮ้ยแม่เด็กจัดเลยลำดูล่า กูก็เห็นด้วยก็ต้อง
มึงไม่สู้คนมึงอายเขาไหม เราเป็นลูกผู้ชายไม่สู้คนมันเสียชื่อ
เสียชื่อมาปลื้มไหมเราไม่โจ้คนเราเสียชื่อแต่ถ้าเราโจ้บางทีเราจะเสียชีวิตนะ เสียชื่อเปลี่ยนได้เสียชีวิตไม่แล้ว ถึงผมชื่อนี้ก็ไม่ใจรวยแล้วนี่เปลี่ยนไม่ก็ได้อย่างไร เห็นไหมอย่าเสียชีวิตเลยนะใช่ไหม รวยไรก็ม่วงปลัดดอยกึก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  ม่วงคนตอนน้ำ
มึงไม่สู้ใช่ไหมทองมึงไม่สู้กูฆ่ามึงแน่
ไรไรสู้กันละ และจบกันกับเราเพเราปักตัวเรา ใจอะไร
กูชอบดาราทิพย์มานานแล้ว
อย่าไปปล้ำแต่กับคนยิงกันไม่ได้นะคนเราตายเพราะผู้ยิงมากแล้วก็บอยเสีย รู้แล้วนะรู้แล้วนะ
ทำไม
มึงเล่นแต่กับกูเล่นด้วยแล้วกรานกู แลกกับคนเปรตมาแรง แม่มช่วยเรือหัวกับมันก็บอกเรานานดู กูบอกกี่คนแล้วว่าอย่าไปปรำไม่ได้ปรำแต่ในผู้หญิงก็ลุย คนหญิงเปรียบเสมือนปลาแต่แรงกันเดียวผู้หญิงอ่ะแต่ไปแค่เลยผู้หญิงเปรียบเหมือนปลามันมีหลายปลาเลยมาเมียเราหรือว่าน้องเมียหรือเมียเพื่อน ถ้าสมมติว่า น้องเมียเปรียบเหมือนปลาอะไรทุกปลาเงินปลาทอง ช่วยได้แค่มองแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ กลัวลูกขวานแม่ยายจะหล่นลงบนหมอม นั่นน้องเมีย แม่ไม้เปรียบเหมือนปลาร้อย แม่ไม้เปรียบเหมือนปลาดาบ จอยหอมแต่น่าไปจืดอ๋อ แม่ไม้
ได้สวดได้ คนที่มาใจแควนตามแต่นทุกเรื่องก็ไม่ได้
สาธุ
มันแน่นออกต้องยกออกเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง มหาลัยหัวชน
โอ้ยนรกทั้งจอแล้วกู น้องตีกลองได้เดี๋ยวควักให้ไปอยู่กะลาทอง นะ ทีนี้ร้องเพลงเป็นไหมน้อง
เป็นนี่ร้องได้เหมือนกันเพลงแต่ว่า ถ้าตีกลองด้วยร้องเพลงด้วยร้องไม่ทันมันหอบเหนื่อย
อ๋อ ร้องได้ เพลงอะไรตาร้อง
คันหูดิ
อ๋อสักเพลงชอบกันอยู่
โอ้ยว้าวอุ้ย อุ้ยอุ้ยว้าวว้าว ว้าว ทำไม
ครางที่อะไร ไข่หดหมดเลยกู นักร้องมันต้องร้องให้เสียงน่ารัก นักร้องสมัยนี้ร้องแบบนั้นไม่ได้ เสียงต้องเป็นเอกลักษณ์ต้องน่ารักแล้วมันมีโอ้ มันหลายเรื่องไม่ใช่โอ้ มาทำไมครับอาจารย์
กุฏิอาตมากราบทางไหนเนี่ย
อ้าว หลงกุฏิแล้ว
กว้างเกินวัดนี้ โอ้ย 3,000 ไร่ ไม่รู้จะเดินกลับทางไหน
เอาแล้วจำไม่ได้
จำไม่ได้
อ้าว
ไปส่งหน่อย
แต่ผมจะรู้ไหมนี่ว่ากุฏิอาจารย์อยู่ไหน
ไปดูว่าเดินไปสองคนไป ส่ง
จะไปเองดิ
ไปได้ไงอะเห็นไหมละศพตั้งอยู่ เดินคนเดียวขนพอง
พระกลัวผี
อ้าว ไม่ใช่กลัวแต่พระคนก็กลัว โยมก็เหมือนกันหนังไม่เลิกอย่าลุกขึ้นนะ โยมก็เหมือนกันนั่งดูหนังอย่าดูแต่นั่งหันดูข้างหลังมั้ง เห็นไหมล่ะเมนนะ เพื่อที่ทางโน้นก็มีอีกจอหนึ่ง
อย่าพูดแบบนี้ไม่ได้
ไปส่งหน่อยมอเตอร์ไซค์มีบ้าง
ไอ้ขวัญเมือง เอารถมอเตอร์ไซค์ไปส่งพ่อหลวงหน่อยแกจะกลับกุฏิ
ไม่เอาไม่เอา โอ้ยทุกพระไม่เอาให้300ก็ไม่ไป ลำบากใช่ไหม เวลาจีวรเข้าไปติดอยู่ในการล้อโอ้ยแก่กันชิบหายวายวอด ไม่คุ้ม
เดินเองก็ได้ไม่เป็นปัญหาหรอก เดี๋ยวฉันไปก่อน
ให้โชคดี
ไปก่อนแล้ว เดิน ตามยาวหนนจูงว่าจนคนกับพวก
อ๋อ
แม่ชีคงไม่รู้ตัว ว่าปลาเลี้ยงวัวใจหวั่นไหว เวลาเจอแต่ละที พบหน้าแม่จีและบัดจีตันใด เวลาเธอเข็นข้าวให้ ไม่โลดใส่ใจมันตื่นเต้น พูดคนเดียวบ้านะ
อ๋อ แล้วบ้าทำไม
คนพูดคนเดียวไม่เต็มเต็งอะ ฉันไม่เคยพูดคนเดียวสักคนเลย
อาจารย์บวชนานนะ
บวชนานแล้ว
ดีใจมาเจออาจารย์
อยู่สุพรรณเมื่อก่อน
อยู่ไหนนะ
อยู่สุพรรณ รู้จักไหมสุพรรณ
ที่เขาใส่ในดินปืน
น่าจะใช่อะ
อยู่ไหนครับสุพรรณ
สองพี่น้อง
ไม่มีคนคบเลยเหรอครับ อยู่กันสองพี่น้อง
ภวันตุติ
อ๋อ ทำไม
เอวังไม่รู้จะพูดอะไร อยู่อำเภอสองพี่น้อง
อำเภอสองพี่น้อง
เคยไปไหม
ไม่เคยครับ
เดี๋ยวจะรับไป
อยู่วัดไร่ขิงนานแล้ว
อยู่นานแล้วคิดว่า เนี่ยปีหน้าเดือนเมษายนนี่ที่วัดไร่ขิงมีงานว่าจะติดต่อหนังในมาแสดง จะคืนได้ไหม
ได้ครับมีงานอะไรครับ
พอช่วงเมษาที่ วัดไร่ขิงของเรานี่จัดงาน10 คืนพอดีจะมีการฝัง ลูกละมุด
อะไรนะ
ขว้างลูกละมุด ขอให้ญาติโยมหน้าโมมีด มาปอกลูกนิมิต
เอา ทำไมไม่กินลูกละมุด
ลูกละมุดขว้างได้แล้ว นะโยม
ครับ เก่งนะอาจารย์ อาจารย์มาที่นี่ดีใจผมนะ
อาจารย์ขอบคุณนะที่ญาติโยมมากันเยอะ เก่งนะคนนครคนแถวเมืองใต้นี่อาจารย์เคยไปตอนเดือน 10เขาเดินกินผ้าห่มกัน
ลาครับ ลาครับไม่ใช่ผ้าห่ม
โอ้ นึกว่าเขาอดอยากปากแห้งกันจากไหน เดินเคี้ยวกันอยู่ได้
ลานี่ครับ อาจารย์ไม่รู้จักก็ไม่ใช่ผ้าห่ม
เขาเรียกอะไรนะ
ลาครับ
ลาไปไหน
ไม่ไปไหนก็ขาย
เห็นว่าลา
ลานี่ครับ
ลาม
อาจารย์ไม่รู้จักเหรอลา
อ๋อใครๆมา
คนลาลา ไอ้นู่ลานู่ ไอ้นี่คือลาที่เขาทำเป็นแผ่นเขาเรียกลาเช็ด
ลาเช็ด
ครับ
ลาเช็ด
รู้จักไหมลาเช็ด
รู้จักลาเช็ดไม่เคยเห็นแต่ว่าก็เคยเห็นที่เป็นแผ่นน่ะลาเช็ด
ครับ นะอยู่ไหนด้วย
อยู่ใกล้กับบ้านไวยพจน์
อ๋อ ทำดูไวยพจน์รู้จักไหมลาเช็ด
ไม่รู้หรอกไวยพจน์รู้แต่ลาบวช21 มิถุนาก็บวชทุกปีอะ
อย่าไปมั่ว แปลกแปลก แล้วทีนี้คุณนี่ท่านอาจารย์นี่จะอยู่นี่ ดีแล้ว
ทีนี้อาจารย์ไปก่อน
ครับอาจารย์อาจารย์เดินทางปลอดภัย
นะขอบใจญาติโยม
มาแล้วสักเพลง
โอ้พระเขาไม่ให้ร้องเพลง พระร้องเพลงไม่ได้แต่สวดได้ร้องเพลงไม่ได้